ครับวันนี้อยู่ๆคนชื่ออภัยก็อยากจะมาที่กระท่อมต้นมะขามนะครับ
นี่ครับคันนี้
ตอนผมมาถึงก็มีรถกำขับออกไปเป็นรถพระนะครับมาที่กระท่อมนี้
เพื่อน
ส่วนรถเพียนหนู
9924 ครับ
8429 กลับกัน ส่วนนี้คืออภัย
บอก
ทำงานอยู่คูโบต้า
วนเวียนอยู่ทางนี้แหละครับมาอีกแล้ว
เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกครับ
แค่นั้นแหละ
หลังจากนั้นเราก็นั่งคุยกัน ลุงสิทธิ์เล่าเรื่อง
ทำอย่างนี้ครับ
การพบเจอหลวงปู่สวง
วันเขาว่าอย่างนั้นนะ
สองสถานที่ในเวลา
ไม่ได้ไม้บ้านนี้
ครับ
เดียวกัน
ขี่จักรยานมา
ขี่จักรยานมาและกลับบ้านไปที่กลับไปที่บ้าน
ที่บ้านนู่นนะ
ครับ
จากนี้ไปนู่นกี่โลเนี่ย20 โลเลย
ประมาณนั้นนะ
ปั่นจักรยานมาทีนี้ตอนบ่ายจากปั่นจักรยานกลับ
อันนี้มานอนตอน
เอามานอน
นอน
เห็นหลวงปู่อยู่นี่เห็นหลวงปู่สวงอยู่นี่
อยู่นี่แหละ แต่ว่าปั่นจักรยานไปถึงนู่นเห็นหลวงปู่เดินสองคนน่ะ คนหนึ่งไอ้คนแก่เดินตามใส่ชุดขาวแหละ
อ๋อ
สะพายเก็บขี้เหล็กเขาว่า เอ๊ะหลวงปู่อยู่นี่ทั้งวันเอาผมก็ว่างงเหมือนกันอ่ะ เอาผมมาจากโน้นน่ะจากบ้านมาจากบัวชีเห็นหลวงปู่อยู่โน้นน่ะที่บ้านจบกอ่ะที่กระท่อมอ่ะ
เออ เออ
อาบน้ำอยู่โน่นอ่ะตากไอ้พวกผ้าจีวรไว้อ่ะ
เออ
แต่ปั่นจักรยานไปไม่เห็นรถผ่านอะไรไปเลยอ่ะ
เออสมัยนั้นพศเท่าไหร่แล้ว
พศ25ครับ
25
ครับพศ2000
สมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีรถด้วย
ไม่ค่อยมีหรอกรถ
คือใครไปใครเห็นตรงนั้นถนนไม่ค่อยมีหลายเส้นเหมือนทุกวันนี้
ไม่มีอ่ะไม่มีมัน
ใครมีจักรยานก็แล้วแบบเก่งแล้วมี
จากใครมีจักรยานก็
โอ้มีจักรยานเท่านั้นมีรถโดยสารก็มาเที่ยวนึงก็จอดนี่แหละไปทุกคันนะ
ไม่มีกลับ
ไม่มีใครไปโน่นเลย ตอนเย็นแล้วทาง
ไอ้รถคนอื่นอย่าพูดถึงไม่มี
ไม่มีอ่ะ
หมู่บ้านหนึ่งก็มีแค่ว่ารถก็มีรถโดยสารคันเดียว
ครับคันเดียวอ่ะ มันวิ่งวันละเที่ยวแหละ
เห็นบ่าย 3อยู่นี่ พอเราปั่นจักรยานไปถึงนู่นไปเห็นอยู่นู่น
เห็นอยู่นู่นเห็นเดินที่นู่นอ่ะ แต่ถามเขาว่าอยู่ทางที่นู่นทั้งวันเขาว่าอย่างนั้นผมก็งงเหมือนกันนะ
อ้าว <laughs>
<laughs> ผมก็เข้าไปกราบไหว้หลวงปู่เลย
อ้าว
ไอ้ช่วงที่เขาปะทะกันที่ คุณหานอ่ะ
ช่วง
สมัยนั้น
สมัยนั้นเขมรแดง
เขมรแดงไงพวกเวียดนาม เนี่ยช่วงอพยพมาเยอะ
ครับนี่เป็นคำบอกเล่าเรื่องราว ของ
อันนั้น
ลุงสิทธิ์ลุงสิทธิ์ก็คือคนที่ ท่านผู้ชมถ้าติดตามช่องของผมจะเห็นว่าตอนที่หลวงปู่เข้าทรงตอนนั้น ที่ท่านเอาลุงสิทธิ์เอาสมุดไปขอหวยแล้วท่านหลวงปู่สวงในร่างทรงท่านหยิบสมุดมาแล้วไปถูกับโคลนกับน้ำนั่นแหละนี่แหละลุงสิทธิ์เจ้าเก่าแฟนพันธุ์แท้ <laughs> นี่ยกให้เป็นแฟนพันธุ์แท้ครับ อันนี้คือเห็นหลวงปู่ตั้งแต่พ.ศ. 20 กว่าๆนะครับรู้เรื่องราวหลวงปู่สมัยแกเดินรับจ้างเลื่อยไม้นะฮะนี่ลุงสิทธิ์ นี่ครับเป็นเรื่องราวที่ว่าหลวงปู่แบ่งภาค ที่นี่ก็เห็นอยู่ขี่จักรยานไปที่นู่นก็เห็นอยู่ถ้าสมัยนี้ขี่จักรยานแล้วไปเห็นอยู่นั่นอาจจะว่าท่านขี่มอเตอร์ไซค์ไปเส้นทางอื่น
ไปถึงพอ
แต่สมัยนั้นน่ะพ.ศ. 2526เนี่ย
ปั่นจักรยาน
โอ้ไม่มอเตอร์ไซค์ยากครับ
ยากไม่มีอ่ะ รับโดยสารก็ วิ่งเที่ยวเดียวก็จอดเลยแหละ
อันนี้ฮะนี่ครับนี่เป็นคำบอกเล่าเรื่องราวนะฮะ นี่เรามาพบ มาคุยกันที่กระท่อมที่ต้นมะขาม หรือกระท่อม24ที่อาจารย์สาโรจน์ตั้งชื่อว่ากระท่อม24ที่ท่านเขียน24ตัว จึงมาที่มาของกระท่อม24นะฮะ
ผ้าจีวรทำอะไร
อ๋อลุงไอ้ลุงสิทธิ์มา ลุงสิทธิ์มาเลื่อยไม้ที่นี่มาเป็นทีม
ครับ
ขี่จักรยานกันมาคนละคัน6คัน6คน
ครับ
เพราะว่าเลื่อยไม้ไม่ต้อง2คนเป็นคู่จับคู่กันดึงแย่งกันไปแย่งกันมา
เป็นคู่ เดินกันไปกันมาเลย
ไอ้รุ่นนั้นฮะ ช่วงนี้โปรดสังเกตนะฮะพี่หนูแกลุกไปดูอะไรบางอย่างนะฮะโปรดสังเกตนะครับ ครับเนี่ยลุงสิทธิ์แกเล่าเรื่องที่ว่า พบเห็นลุงสิทธิ์ พบเห็นหลวงปู่สวงอยู่ที่บ้านจบก ลุงสิทธิ์ไม่ได้เห็นคนเดียวนะฮะเพราะว่าลุงสิทธิ์มาเป็นทีม สมัยก่อนมาการรับจ้างเลื่อยไม้คือจะต้องมาเป็นทีมฮะ เลื่อยไอ้เลื่อยใหญ่ๆแล้วก็ อาจจะมีไม้ไผ่อยู่ตรงกลางแล้วก็แย่งกันไปแย่งกันมาดึงไปดึงมาอย่างนั้นนะฮะเป็นเลื่อยแบบนั้น เพราะฉะนั้นต้องมาเป็นทีม แล้วก็เห็นหลายคน ไม่ใช่เห็นคนเดียวใช่ไหมลุง
ครับ
ขี่จักรยานขี่พร้อมกันทั้งหมด
พร้อมกันทั้งหมดไปเห็นเดินข้างหน้าเดินไป
เดินเห็นเดินอยู่ช่วงไหน
ช่วงไอ้เลยสะพานไป
สะพานไหน
สะพานจะเลยบานลมไปนะ
เหรอ
ครับ เอ๊ะทางหลวงปู่
อ๋อสะพานด้านลมตรงนี้นะ
ครับบานลมตรงเนี้ยไอ้บ้านคุกแก้วอ่ะ
อ๋อก็ประมาณสัก10 กิโลจากนี้ไป
มันเดินไปอ่ะ
10 กว่ากิโล
ผมปั่นจักรยานไปเห็นหลวงปู่อาบน้ำอยู่เนี่ย ไม่เห็นรถอะไรผ่านเลยไม่มีรถสายนี่ ตอนนั้น
อ๋อนี่
เราเดินทางนั้นน่ะ
อ๋อ
พอไปถึงทำแม่ชีว่า เอ้าหลวงปู่อยู่นี่ทางวันเขาว่างั้น
อ๋ออยู่วัดเหรอนั่นอยู่วัดเหรอเป็นวัด
วัดไอ้วัดโคแก้วอ่ะไอ้วัด
เหรอ อ๋อ
ตอนนั้นเป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์ตอนนั้น
อ๋อ นี่ครับ
เลยแปลกคนมาตรงนี้ก็เห็นตรงนี้ <laughs> ไปที่นู่นก็
แล้วคนที่เห็นรุ่นลุงตอนนี้ยังอยู่ครบไหมหรือว่าตายไปบ้างแล้ว
เหลืออยู่3 คนครับ
เอาตายไป3เหลืออยู่3 จาก6คน
ครับ เจ้า
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันนะ
นี่ครับสืบโซเขาเรียกว่าได้เล่าเรื่องประสบการณ์แท้ๆจริงๆนะฮะไม่ใช่คนที่ไม่มีที่มาที่ไปแล้วเล่าเป็นแบบเป็นตุเป็นตะนะฮะนี่คือเอาทำไมเชือกว่าวลงพี่หนู
ไม่ใช่นอนอยู่ในเรือลง
ไม่โอ้ไป ครับตอนนี้หลวงปู่น่าจะเข้าแล้วฮะ โอ้ จีวรเมื่อกี้อยู่สูง5 เมตรฮะ ตอนนี้ลงอยู่กับพื้นแล้ว น่าจะเข้าแล้ว เห็นเดินแวบๆเมื่อกี้ จับตามองอยู่ นี่นะ หลวงปู่เข้าแล้วครับ โอ้ยดูเอา ท่านจ้องดวงอาทิตย์ นี่ครับหลวงปู่สวงเข้าแล้ว